ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน TODDY HUNT นะครับ ก็มีสินค้าของลูกค้านะครับวันนี้ นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับวันนี้ เป็นกล้อง Leupold นะครับ เพิ่งมาถึงวันนี้เพิ่งไปจ่ายภาษีเคลียร์ภาษีออกมานะครับ เป็นกล้องสไตล์ ยิงเร็วนะครับ ลูกค้าต้องการสไตล์นี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ตรวจเช็คของให้ลูกค้าด้วยนะครับ เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มาดูกันนะครับว่า ร้านส่งมาตรงรุ่นตรงแบบไหมครับเราแกะกัน แกะง่ายครับ ดึงตรงนี้ออก แกะดูกันนะครับ พร้อมๆกันเลย เป็นกล้อง Leupold แท้นะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับ ของก๊อปของปลอมเราไม่รับสั่งนะครับ ไม่สนับสนุนให้ใช้ของก๊อปของปลอมของเลียนลอกเลียนแบบนะครับ อันนี้ก็ ยังไม่ได้ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อนะครับ ฝรั่งจับมามั่งหลายมือ ฉีดยาฆ่าเชื้อแล้ว เป็นสไตล์ยิงเร็วนะครับอันนี้ นี่ ให้ดู ของแท้นะครับสไตล์ยิงเร็ว กำลังขยาย 1.5 ถึง 4 นะครับ หน้าเลนส์ 20 ท่อ 1 นิ้ว ของแท้นะครับ อันนี้เรายังไม่แกะนะครับ เพราะซีลมานะครับ ให้ลูกค้าได้แกะเป็นคนแรกนะครับ นี่ก็สิทธิ์แท้ ของแท้นะครับ สั่งมาจากอเมริกานะครับ เดี๋ยววันนี้จะ ส่งให้ลูกค้า ลูกค้าอยู่กลางทะเลนะครับ ลูกค้าทำงานเรือนะครับนี่ งาน offshore นะครับ อยู่เรือ ส่งเรือ supply ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจก็ อยากได้กล้อง ลิขสิทธิ์แท้รุ่นไหนก็ทักมานะครับ Burris Leupold อะไรนิคอนหายากครับตอนนี้ นิคอนไม่ค่อยมี Burris Leupold แล้วยี่ห้อไหนที่อยากได้ก็ เรารับสั่งนะครับ rate ราคาก็ทักมาถามนะครับ ข้อความได้นะครับ LINE ID ก็ neivana นะครับ เดี๋ยวจะ ทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ให้นะครับ ในใต้คอมเมนต์ รับสั่งในกล้องแท้เท่านั้นนะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับ ของก๊อปลอกเลียนแบบไม่คุ้มนะนี่ รับประกันตลอดชีพนะครับ รับประกันโรงงานนะตลอดชีพ Leupold รับประกันตลอดชีพ อย่าไปแคะแกะเกาเขานะครับ รับประกันเฉพาะการใช้งานปกตินะครับถ้าไปตกหล่นหรือว่ามันผิดรูปร่างเนี่ยเขาคงไม่รับเคลมนะครับ ในการที่ใช้งานปกตินะครับเขาจะรับเคลมให้ตลอดชีพเลยนะครับ ของแท้ต้องผลิตในอเมริกาเท่านั้นนะครับ Make in USA เท่านั้นนะครับ Make in China ของปลอมนะครับ Leupold ต้องผลิตใน USA เท่านั้นนะครับ โอเคขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ